สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันมาตลอดทุกคลิปนะคะ ดิฉันอ่านทุกคอมเมนต์นะคะท่านผู้ชม โดยเฉพาะ FC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ Thank you so much for watching my channel and my group channel แล้วเรามาตามกันต่อนะคะ ข้อความต่อไปนี้ก็เป็นเสียงของหัวหน้าเราค่ะ หัวหน้าทีมเชฟยันมาแล้วค่ะ ก่อนจะมาฟังเสียงเชฟยันนะคะ ช่วยกดติดตามเครือข่ายมาแล้วมาแล้วขึ้นบนหน้าจอด้วยนะคะ เรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เชฟยันมาแล้วสาระและความบันเทิงครบครันที่นี่ทุกวัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเชฟยันมาแล้วมาเหล่าเด้อมาเหล่าเด้อ คิดว่าจะไม่ได้มาซะแล้วนะครับเนื่องจากติดภารกิจนะครับเนาะยังไงก็ตามแต่เชฟยันสัญญาว่าจะมาทุกวันนะครับเนาะสัญญาแล้วก็ต้องทำตามสัญญานะครับเนาะอ้าวมาแล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่ไปกันเลยนะครับกับเรื่องราวแห่งบ้านกกอกหัวข้อข่าวเมียนเสดยห้อยวอนลุงพลเปลี่ยนทนายรายละเอียดของข่าวมีดังต่อไปนี้
For you มอมอแมะแมะ
วันนี้มีหลายเรื่องนะครับแต่ว่าผมจะขอเล่าสั้นๆนะครับกระชับใจความนะครับเอาเนื้อน้ำพอคลุกคลิกคลุกคลิกก็พอนะครับเนาะก่อนที่จะไปเรื่องทนายห้อยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมประเด็นดราม่านะครับแจ้งจับลุงพลกรณีตบผบ.ตร.ก่อนนิดหนึ่งนะครับเนาะหลังจากมีภาพวิดีโอหลุดออกมานะครับตอนลุงพลตบยุงลายนะครับที่เกาะอยู่บนใบหน้าท่านผบ.ตร.นะครับถึงจะเป็นแค่รูปภาพนะครับแต่ว่าถ้ายุงตัวนั้นนะครับไปกัดคนจริงๆเนี่ยอาจจะทำให้เป็นไข้เลือดออกก็ได้นะครับฉะนั้นนะครับลุงพลยังใช้มือตบพัวเข้าไปที่รูปภาพท่านผบ.ตร.นะครับที่ติดอยู่อะไรนะสภ.กกตูมนะครับยุงตายครับท่านผบ.ตร.รอด เรื่องต่อมานะครับทนายห้อยนะครับคึกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับหิวอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับออกมาอ้อนวอนขอให้ลุงพลนะครับเปลี่ยนทนายวาจังสั้นนะครับโดยบอกว่าทนายตั้มเนี่ยประวัติไม่ดีนะครับส่วนตัวผมนะมองว่าทนายห้อยนะยิ่งหนักเลยนะครับสภาพการว่าความไม่มีนะครับหันมาว่าคนแทน โอ้ยลุงพลเขาโตแล้วนะครับเขาแยกแยะเป็นแล้วนะครับคิดเองเป็นแล้วนะครับคุณไม่ต้องมาอ้อนวอนเขาหรอกครับเขาจะติดเขาจะรอดคุณก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้นะครับช่วยได้อย่างเดียวช่วยซ้ำเติม โอ้ยอมขี้มาพูดผมก็ไม่เชื่อคุณหรอกครับถ้าประเทศไทยมีทนายห้อยคนเดียวนะครับประชาชนยอมติดคุกดีกว่านะครับงานว่าความไม่มีนะครับหาแต่เรื่องว่าคนนะครับช่วงนี้โอ้ยว้าเหวนะครับเนาะสหายหัวไม่มีขนไปไหนก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่มาเมามอยหอยหมีเลยนะครับสงสัยไปเฝ้าคุณแม่จ้าคุณแม่จ๋าหาอะไรนะเขาเรียกว่าสำนวนคดีหรือเปล่าจะไปช่วยคุณแม่อะไรนะเพิ่มข้อหาหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เอ้ยทนายห้อยเอ้ยแทนที่จะให้ประชาชนนะครับคลายทุกข์นะครับต้านเพิ่มทุกข์ให้ประชาชนอีกประคากินหัวเมือง <laughs> อนาคตนะครับคงจะจบด้วยการ กระเช่นนี้จบแบบไหนดีล่ะจบแบบนี้แหละอนาคตของคุณนะครับด้วยสังขารนะครับปากก็เสียหมดเลยงานจ้างไม่มีนะครับคุณอย่าลืมนะครับว่าตอนเนี้ยโลกโซเชียลมันเร็วนะครับความชั่วของคุณนะครับมันถูกแชร์ไปตามโลกโซเชียลต่างๆนะครับยิ่งแชร์เยอะเท่าไหร่นะครับหนทางทำมาหากินของพวกคุณนะครับมันก็จะตันปานแตก สมัยนี้นะครับสื่อโทรทัศน์นะครับสู้ YouTube ไม่ได้นะครับยูทูบเบอร์นะครับมีอยู่ทุกรูระแหงของประเทศเลยนะครับประเทศนอกก็มีนะครับโดยเฉพาะยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่ประเทศเยอรมนีนะครับหลอนแล้วครับท่านผู้ชมหาว่าบ่าวอุดรเนี่ยปลอมเป็นยายถอนกกอกพะนะโอ้ย โดยช่องยายตาหอยหมีนะครับคลั่งใหญ่นะครับโพสต์ในชุมชนนะครับบอกว่าบ่าวอุดรเนี่ยปลอมเป็นยายถอนนะครับไปด่ายายตาถึงบ้านเลยว่าจังสั้นนะครับพูดยังไม่พอนะครับโชว์ภาพหลักฐานด้วยนะครับอ้าว นั่นมันโปรไฟล์ยายถอนกกอกนี่มา บ่าวอุดรบ่าวอุดรว่ายังไงครับว่ายังไงคุณแปลงเพศด้วยหรือเปล่า <laughs> ถ้าเป็นผมปลอมนะครับผมไม่ปลอมเป็นยายถอนเด็ดขาดนะครับมันไม่สะใจนะครับผมจะปลอมเป็นผัวยายตานี่แหละเพราะว่าผมไม่ชอบเมียแบบนี้ <laughs> ถ้าโลกใบนี้มีผู้หญิงชื่อตาคนเดียวนะครับผมไม่ขอเอาเมียนะครับไปแต่งงานกับผู้ชายดีกว่า <laughs> ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรประการไหนเมียนเสดยนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเด้อการคอมเมนต์ของท่านนะครับยิ่งคอมเมนต์เยอะนะครับคลิปของผมมันก็จะโดดไปเรื่อยๆโดดไปเรื่อยๆโดดไปเรื่อยๆคนก็จะเห็นไปเรื่อยๆนะครับเนาะถ้าจะให้ดีแชร์ยิ่งดีนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้น่าจะหมดเวลาแล้วแหละเจอกันใหม่นะสวัสดีบ๊ายบายปุ๊นปุ๊น
เชฟยันมาแล้ว
พายุถล่มอีสานจม บาดาลนั่งฟังข่าวน่าสงสาร ก่อนหน้านั้นน้ำฝน ไม่มี ต้นกล้านาข้าวต่างเหี่ยวเฉา ก่อนนี้ ครั้นถึงคราฝนมีหลายพื้นที่นาลมจมทางเริ่มจากบ้านไผ่ ไหลไปทั่วเมืองเกินร้อยเมืองยโสก็ท่วมไม่น้อยธาตุกองเขาน้อยก็จมเหมือนกัน กำถิ่นอุบล ก็ไม่พ้นความโหดสายทาน ถนนหนทางสะพานต่างขาดสะบันต้านน้ำไม่ไหว ผมร้องเพลงมา ขอความเมตตาเพื่อนมิตร